อานาปาเนี่ยคือฝึกดูกายเนี่ย ให้มันเหลือแต่กาย วิญญาณเนี่ยเกาะอยู่กับกายเท่านั้น ท่านตายกับลมหายใจได้ นะ ท่านตายกับลมได้เมื่อไหร่นั่นนะ นะเป็นการทำลายจิต ก็ได้ยินกันไม่ใช่หรือว่าจิตเห็นจิตให้ทำลายจิต นี่ผมบอกวิธีทำลายจิต ฮะ ท่านจะไปทำลายยังไงเอ้าท่านเข้าใจคำว่าทำลายจิตหรือยัง นะ ก็ได้ยินกันอยู่นี่จิตเห็นจิตให้ทำลายจิต นี่แหละวิธีทำลายจิตครับ วิธีทำลายตัวที่มันพาไปเกิดเนี่ย ตัวที่มันนำไปสู่ความเกิดเนี่ย นี่แหละทำลายเมล็ดพันธุ์มัน เนี่ย ทำลายเลย ทำแบบไม่มีไม่เหลือเผ่าพันธุ์เลย นะไม่ได้ไปทำลายอย่างอื่นเลย ทำลาย ต้นตอมันเลยคือจิตเนี่ย ท่านทำลายตัวนี้ลงได้เมื่อไหร่ก็หมด นะหมดเชื้อแห่งการเกิด นะ ไม่ต้องไปเที่ยวดับตรงอื่นเลยทีนี้ ดับตัวนี้ตัวเดียว นี่แหละวิธีทำลายจิต ถ้าท่านปล่อยให้มันคิดนึกเนี่ย เวลาใกล้จะตายเนี่ยนะครับนะเวลาใกล้จะตายเนี่ย จิตเกาะอยู่กับลมไม่ได้ เพราะฝึกไม่บริบูรณ์ ท่านอย่าลืมนะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดเจริญอานาปานสติเนี่ย บริบูรณ์แล้วนะครับคือเป็นอัตโนมัติแล้ว ฝึกจะชำนาญแล้วอย่างที่ผมบอกอะ ไปดูลมให้ไม่ได้ทุกลมหายใจเข้ามาถามผม เนี่ยฝึกจนบริบูรณ์แล้ว มันจะไม่ไหลไปคิดนึกปรุงแต่งเลย ท่านจะไม่ไหลไปกับความรู้สึกต่างๆเลย จิตที่ไม่ไหล ไม่ไหลไปรวมกับความรู้สึกนึกคิด ไม่ไหลไป นั่นแหละ นะ ไม่ไหลไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะครับ เห็นครับ ท่านเห็นความคิดแต่ไม่ไหลไปกับความคิด ท่านอย่าไปหมายว่าไม่มีความคิด ยังเห็นอยู่ ถ้าถ้าไม่มีความคิดท่านไม่สามารถเรียนรู้สติปัฏฐานสี่ได้ครับ ถ้าไม่มีเวทนาท่านไม่สามารถเรียนรู้สติปัฏฐานสี่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจงเข้าใจเลยว่าหลักแห่งอานาปานสติเนี่ยไม่ใช่ไม่คิดนะครับ คิดแต่รู้ทัน นะ คำว่าไม่คิดนั้นยกไว้ให้เป็นขั้นสูงขึ้นไปอีก คือพระอริยเจ้าขั้นสูงเท่านั้น ดิ้นสิ้นความคิดนึกปรุงแต่งสังขารระงับ การเห็นสังขารกับสังขารระงับนี้ คนละส่วนกันนะครับ นะผู้ที่ไม่คิดนึกได้ไม่มีคำว่าไม่มีสังขารความคิดนึกปรุงแต่งมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นแหละครับ มีแต่พระอรหันต์ที่ไม่คิดนึกปรุงแต่ง นะ ส่วนพระอนาคาเนี่ยท่านยังคิดนึก แต่ความคิดของท่านกลายเป็นสิ่งถูกรู้ ความคิดเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งถูกรู้ เห็นเขาเรียกว่าเห็น กำลังอยู่ในคำว่าสติปัฏฐานสี่เป็นการเรียนรู้สติปัฏฐานสี่ นะ กายในกาย เวทนาในเวทนาสัญญาในสัญญาสังวิญญาณในวิญญาณเนี่ยนะ กายเวทนาจิตธรรม เนี่ยเนี่ยเนี่ยสติปัฏฐานสี่ตัวนี้กายเวทนาจิตธรรม มันจะเรียนรู้อยู่ในนี้ นะ คำว่าเรียนรู้หรือเรียกว่าพิจารณา คือการเฝ้าสังเกต คนสังเกตกับกับเข้าร่วมต่างกันนะครับ เข้าไปร่วมในงานกับสังเกตงานนี้ต่างกันนะครับ ถ้าเขาจะคำว่าสังเกตไหม สังเกตเนี่ย เฝ้าดู กับเข้าไปร่วมสนุก ร่วมเป็นกับเฝ้าดูสิ่งที่มันเป็นคนละอย่างกันนะครับ บุคคลใดเจริญอานาปานสติเนี่ยจะเป็นผู้เฝ้าดูเท่านั้นนะครับ เฝ้าดูขันธ์นี่มันทำงานครับหรือเรียกว่า เฝ้าดูรูปและนามทำงาน ท่านจะเฝ้าดูความคิดที่มันเกิดดับท่านจะเฝ้าดูอารมณ์ที่มันเกิดดับ นะท่านจะเฝ้าดูสิ่งต่างๆที่มันเกิดดับ นี่คืออำนาจหรืออานิสงส์ประโยชน์ของผู้ฝึกอานาปา นี่แหละที่เรียกว่าพิจารณา การพิจารณาคือการเฝ้าสังเกตดูสรรพสิ่งนั้นเกิดสรรพสิ่งนั้นดับตามที่มันเป็นอยู่ โดยไม่ไปแทรกแซงมัน ในเมื่อท่านเฝ้าดูโดยที่ไม่แทรกแซงท่านจะเห็นเลยว่าขันธ์ห้าเหล่านั้น นะ ที่เคยเห็นเคยนั่นน่ะขันธ์ห้าเหล่านั้นน่ะ นะแม้แต่ตัวผู้ที่ไปเห็น เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในขันธ์ห้านะ นะมันจะมีญาณทัศนะ นะ มีญาณวิเศษเนี่ยเรียกว่าญาณทัศนะ หรือเรียกว่าปัญญาญาณก็ได้ ปัญญาญาณชนิดเนี้ย จะเกิดขึ้น และเห็นการทำงานการเกิดดับของขันธ์ห้านี้เมื่อปัญญาญาณตัวนี้เกิดขึ้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ครับ นั่นเองครับ ปัญญาญาณตัวเนี้ย นะ ท่านจะเห็นเลยว่ามันไม่เกิดไม่ดับไอ้ตัวรู้ตัวนี้ รู้โดยไม่ไม่เข้าไปยุ่งเนี่ยเมื่อตัวญาณตัวปัญญาญาณนี้เกิดปุ๊บ ความเป็นอิสระจากขันธ์นั้นจะปรากฏทั้งที่มีขันธ์ครับ นั่นแหละเรียกปัญญาญาณ